ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงงัวครับ วันนี้ก็ พามาอยู่ป่าหญ้าแพงโกลาของเฮานะครับ คือ พามาเบิ่งครับมื้อหลังจากที่เฮาตัดแพงโกลาไปนะครับ อ่าแปลงนี้นะครับวันแรกที่เรามาตัดนะครับที่แรกเข้าใจว่า ประมาณสิบมือสิบก็มือนะครับแต่พ่อครับไปเบิ่งวิดีโอย้อนหลังที่พอเอ้ย แปลงนี้ มือที่มาตัดมือแรกเลยคือวันที่หกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเออยี่สิบเจ็ดนะครับสองเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบสองมือแล้วครับที่มาตัดป่านี่นะครับที่แรกก็ว่าเอ้า นึกว่ามาตัดคราวเดียวนะครับผ่านไปยี่สิบวันนะครับยี่สิบมือแล้วแต่แห่งเฮาบ่มี น้ำในการ บริหารจัดการนะครับเฮาบ่ได้รดน้ำหญ้านะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็เฮาก็ตัดไปได้ ยี่สิบสองมือแต่ในส่วนที่เหลือ ก็ คิดว่าน่าสิใช้ระยะเวลาอีก สิบมือครับประมาณสิบมือนะครับประมาณสิบมือเลย ครับแล้วคราวนี้ก็คือสรุปแล้ว แปลงนี้นะครับ เนื้อที่ประมาณ อ่า ไร่หนึ่งกับงานหนึ่งประมาณนี้นะครับบ่ถึงสองงานนะครับไร่หนึ่งกับงานหนึ่งตัดหญ้าให้งัว ได้ สามสิบวันนะครับเอาตีไปสามสิบมื้อครับตีกลมๆไปสามสิบวันนะครับกับวัวของชาปัญญาฟาร์ม สิบหกโต สิบหกโตเนี่ยก็ตัวน้อยสี่ก็ตัดถิ่มซะแล้วครับก็มันกินแน่บ่กินแน่ก็บ่ถือว่าได้กินส่วนหลายแต่ในส่วนของแม่พันธุ์ รวมถึงโตคือลือเนี่ยครับก็สิบสองตัวสิบสองตัวกับหญ้า หนึ่งไร่หนึ่งงาน หญ้าไร่หนึ่งกับงานหนึ่งตัดให้งัวได้กินจุกๆยามมื้อแลงนี่ครับ ตัดได้เดือนหนึ่งพอดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับพอมาเปรียบเทียบดูแล้ว ถ้า สมมุติว่า นะครับ คันเฮาสิเลี้ยงคันเฮาสิปลูกแพงโกลานะครับปลูกแพงโกลาให้งัวเนี่ย แล้วข้าวเนี่ย คันเฮาเลี้ยงยืนโล่งนะครับเลี้ยงยืนโล่งให้กิน อ่า สายบ่ายเย็นสายบ่ายเย็นนะครับคันให้เขากินสามคาบเนี่ยครับหญ้าล้วนๆเนี่ยเขาต้อง ปลูกแพงโกลาเท่าใด แล้วก็ หญ้าไร่หนึ่งมันสิเลี้ยงงัวได้จักโตนะครับก็ลองคิดเบิ่งเล่นๆครับคืออย่างของชาปัญญาฟาร์มนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงาน ให้งัวกินคาบแลงจุกๆอ่าเดือนหนึ่ง สิบสองโตเพราะฉะนั้นอันนี้คือคาบหนึ่งคาบแลงนะครับในส่วนของคาบ อ่าเช้าสายเขาอาจจะไม่ได้กินหลายคือยังมาแรงนะครับเพราะยังมาแรงกินแล้วมันต้องนอนยาวหอดอื่นเสานะครับเช้าสายอาจจะไม่ได้กินเยอะครับก็สิเพิ่มไปประมาณอีก สองจุดห้า เท่าเพราะฉะนั้น สองจุดห้า เท่าเนี่ยก็ คันเฮา เลี้ยงงัวยืนโรง เช้าให้กิน สายบ่ายเย็นสายบ่ายเย็น เฮาปลูกแพงโกลาจักประมาณสามไร่ สิเลี้ยงงัวได้สิบสองตัวเพราะฉะนั้น หนึ่งไร่นะครับก็สิเลี้ยงงัวได้สบายๆสี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีพื้นที่ในการเลี้ยงนะครับคันเฮามีพื้นที่ในการปลูกหญ้าบ่แม่นในการเลี้ยงคันเฮามีพื้นที่ในการปลูกหญ้าแล้วบ่มีพื้นที่ในการเฮาบ่ได้ เลี้ยงงัวแบบปล่อย ครับคันมีคอกให้เขาอยู่ขังคอกยืนโล่งมีหม่องให้ย่างเล่นนิดๆน้อยๆแหน่ เฮาคันเฮาสิคิดปลูกแพงโกลา หนึ่งไร่เลี้ยงวัวได้สี่ตัวนะครับแบบอิ่มๆแบบอิ่มๆแบบบ่ขาดเลยนะครับแบบอิ่มๆบ่ขาดแล้วแต่ ในส่วนนี้นำเลยก็คือเฮาก็ต้องมี มีการบริหารจัดการที่ดีนะครับก็ต้องมีน้ำ ให้นะครับหลังจากตัดก็ต้องมีน้ำให้เขานำนะครับเพราะจากสมมุติว่าสามไร่ก็ตัดวน กันอยู่หั่นแหละครับตัดวนไปวนมาสามไร่เพียงพอแน่นอนครับอย่างของชาปัญญาฟาร์มคันบ่เว้าโพดตอนนี้หญ้ามันงามเนาะครับหญ้ามันงามไร่นึงก็สิได้พุ่นละห้าหกตัว อิ่มๆจุกๆนะครับแต่ก็ นี่ก็เพื่อเพื่อนะครับเพื่อไอ้บริเวณที่หญ้ามันไม่สวยหม่องหญ้ามันบ่หนาบ่นี่น้ำมูเนี่ยกับผสมปนเปกันไปในแปลงนะครับบ่แม่นว่าทั้งแปลงมันสิงามเขียวเสมอกรึบนำกันทั้งเบิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้า จะเลี้ยง วัวแล้วปลูกแพงโกล่าให้วัวนะครับ แพงโกล่าก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับแต่สำหรับชาปัญญาฟาร์ม คิดว่านะครับก็ตามจากประสบการณ์ ที่เฮาเปรียบเทียบให้เบิ่ง หนึ่งไร่ สำหรับแพงโกล่าเลี้ยงวัวได้เลี้ยงวัวยืนโรงอิ่มๆจุกๆได้สี่ตัวครับ ได้สี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ พี่น้อง คือกันบ่ ของพี่น้องปลูกแพงโกล่าแล้วให้งัวกินเนี่ย มันได้ มันได้สี่ตัวมันได้บ่นะครับหรือว่าได้หลายกว่านั้นนะครับแต่จริงๆผมว่ามันได้หลายกว่านั้นนะครับแต่ให้เฮาว่าแบบ บ่ให้งัวขาดบ่ให้งัวหิวเลยนะครับ อ่าหนึ่งไร่สี่ตัวเพียงพอแน่นอนครับ จุกแน่นอนนะครับของของชาปัญญาฟาร์มก็สิบสองตัวแม่พันธุ์นะครับสิบสองตัวแม่พันธุ์ เว้าพื้นกันสองไร่ก็ยังพอเลยครับเว้าพื้นกันสองไร่ก็ยังพอเลยครับตัดหนีเบิดเดือนหนึ่งตัดอีกไร่หนึ่งเบิดเดือนหนึ่งกลับมา ตัด แปลงแหลกใหม่ก็สิเกือบหกสิบมื้อพอดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้า ปลูกแพงโกลาหนึ่งไร่ กะตีกลมๆสี่โตกับพ่อครับหนึ่งไร่สำหรับงัวสี่โตกับพ่อนะครับครับพี่น้องครับมื้อนี้กะ มาพ้อกันใน อี พี สั้นๆพ่อได้พูดคุยกันนะครับ แต่มีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ บ่แม่นว่า ชาปัญญาฟาร์มว่าหนึ่งไร่ให้งัวกินได้สี่โต เช้าเออสายบ่ายเย็น พี่น้องสิเถียงมาว่า ของข่อยได้แปดตัวอันนั้นก็ได้คือกันนะครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าเฮาสิว่าสี่ตัวแล้วของพี่น้องได้แปดตัวผมสิบ่เชื่อนะครับคือท่านมีน้ำหดนะครับท่านมีน้ำหด ว่านปุ๋ยนะครับข้าวเดียวแพงโกลาเขาย่าไว้ครับรอบตัดอาจสิ สั่นลงมานะครับสามสิบมือสามสิบห้ามือสี่สิบมือสี่สิบห้ามือนะครับก็ได้คือกันนะครับพี่น้องคันมีน้ำจัดการแต่ในส่วนของชาปัญญาฟาร์มบ่มีน้ำบริหารจัดการนะครับให้เขาใหญ่เองตามธรรมชาติของผมกับสีไส้ ประมาณนี้นะครับอ่ะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไม่ว่าท่านที่กดติดตามไว้แล้วก็ดีนะครับหรือท่านที่ผ่านทางเข้ามารับชมก็ดีนะครับยังไงชาปัญญาฟาร์มก็ขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็มีความคิดอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับชาปัญญาฟาร์มยินดีน้อมรับฟังทุกความคิดเห็นครับ สำหรับวันนี้ อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจครับพี่น้องครับ เดี๋ยวต้องไปตัดหญ้าให้งัวก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ ชาปัญญาฟาร์ม